ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทย
ก็สวัสดีครับผมอยู่กับณัฐวุฒิเกมมิ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Asphalt 8 Airborne เกมนี้จะไม่เหมือนเดิมครับผม เริ่มต้นมาก็ <coughs> อะไรครับเนี่ย อัปเดตใหม่หรือเปล่า หรือว่าไง ถูกต้องเลยครับ อัปเดตใหม่ แพทใหม่ต่างหาก ยิ่งใหญ่พอสมควร อย่างที่ไปรู้ครับผม แต่ว่ามันจะแหลกๆครับผม โหทำซะสวยเชียว สวยแบบโทรศัพท์จะรับมันจะรับไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยมีค่าสแต็กด้วยอ่ะ ค่า สถานะ ดีดีดี มา นี้ร้านค้า นี่อะไรช่องเก็บของ กล่องจดหมาย กล่องสัมภาระ ผมเรียกมันนั่นแหละ ที่เก็บของ อันนี้รถ สีเขียว แล้วก็เป็น ชุดของคุณครับผม ก่อนเข้าเริ่มแข่ง เว้ย อย่าเพิ่งสิ นะฮะ เป็นเซตชุดเลย แหม <coughs> แบบเอาไว้อวดสาวเลยก็ได้นะ เอาไว้อวดสาวเลยป่ะ เอ้ย น้องสาว มาเซ็งทุย เจ้าน้องสาว มาซิ่งกับพี่ไหมนะ รถพี่มันแรงนะ อะไรแบบนี้ครับ <coughs> โอ้ ครบเซตเลย ไม่มีทั้งเซต แล้วก็อวตารนะผม อวตาร 2018 ทุย ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ผม สามารถเปลี่ยนชื่อได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ผม เป็นเขาเรียกว่าอะไร สีพื้นหลังครับผม สีพื้นหลัง ผมชอบสีน้ำเงิน แล้วก็มีแท็กซี่ไฟฟ้า มีอะไร ทีม แต่ยังไม่มี เซียนตัวจริง นี่เป็นไงตัวจริงไหมล่ะ ออฟแคท เฮฟแคท แล้วก็มีอเมริกา จีน เยอรมนี ญี่ปุ่น เกาหลี สหราชอาณาจักร เม็กซิโก รัสเซีย ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แคนาดา อิตาลี อินเดีย มีด้วยเหรอ บราซิล ยูเครน ตุรกี สวิตเซอร์แลนด์ สเปน แอฟริกาใต้ เบลเยียม เช็ก ชิลี เนเธอร์แลนด์ แล้วก็เวียดนาม เฮ้ย แต่ว่าผมเอาทีมอเมริกานะครับผม <coughs> ก็เป็นเสมือนประเทศไทยแหละ ผมเรียกมันนั้นแหละ ยศมี VIP ด้วยครับผม โอเค ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันโคตรใหม่อ่ะ มันใหม่นะ เฮ้ย ลืมอะไรไป โอ้โห เพียบเลย ไม่ต่างจากแพทเก่าเลย นี่ คันใหม่ครับผม <coughs> คันนี้มีชื่อว่า เดิมเลยมีเทศกาลใหม่ด้วย คันนี้ก็มีชื่อว่า Bugatti Bolide ทุย เมื่อกี้ผมลืมไปแล้ว มันชื่อว่าอะไรอ่ะ อ๋อ Bolide นี่ไง ผมแคปภาพแล้วกันนะ คันนี้เป็นระดับ Ultimate ครับผม เป็นคันที่ดีที่สุดเลย เพราะว่า ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้แล้วอะ นี่ Bolide หรือว่าไงเนี่ย โอ้แต่งซะเป็น Asphalt 8เลย โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ที่จริงเป็นสีฟ้านะ จำได้อยู่ เออ ได้ สีแดงเป็นของ Asphalt 8 ครับผม แบบสีก็เปลี่ยนใหม่ด้วย สุดยอดเลย มีค่าแบบ มีค่าคลาสด้วย มีอาชีพ Pro Series Season Series อันนี้ Season Master คุณจะขับคันไหนก็ได้ แล้วแต่คุณเลย ศึกศักดิ์ศรี วัดกัน ใครเป็นเจ้าอาวาส มีอีเวนต์ครับผม โห เพียบเลย โฟโต้บรีสก็คือมอเตอร์ไซค์แข่งด่วน มีสร้างห้องเข้าห้องแล้วก็โซโล่ แต่ว่าไม่มีรางวัลนะ เพิ่มความสุขเฉยๆ อาชีพก็เปลี่ยนใหม่ครับผม นี่ครับผม ไอเวนต์นี้แหละ มันพาผมแหลก แหลกจริงๆนะ ไม่ได้โม้นะ แล้วก็ผมไม่เล่นด้วย ไม่เอา ผมไม่เล่นเด็ดขาดเลย ใครอยากรับความแหลกแบบนี้ ก็กดไลค์สัก5ไลค์แล้วกันครับผม หากถึง5ไลค์ ผมจะพาเล่นอีเวนต์นี้ เพราะว่าผมเคยเล่นแล้ว มันแหลกเกิน เพราะว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์ผมอย่างแรกเลย อย่างที่สองก็คือ มันวิเคราะห์ไม่ทันอ่ะ มันต้องโทรศัพท์แรงๆ แล้วก็อันหนึ่งคือ อันที่สามคือต้องปรับกราฟิกให้เป็นปานกลาง หรือไม่ก็ต่ำหรือว่าต่ำมาก อันนี้คือปานกลางผม สูงนี่คือไม่ไหวอ่ะ รับไม่ไหวจริงๆ โอเค จะพาเล่นแบบเกี่ยวกับบูกาติ แล้วก็จะใช้ ซานติเอโก ซานติเอโก เออ นี่ ขึ้นทูไดซี รอบนี้ก็ต้องเกี่ยวกับบูกาติใช่ไหมล่ะครับ ขึ้นทูไดซีจะต้องมี เวลอน ใช่ใช่ใช่ บูกาติเวลอน นี่ โอเค เริ่มเลย นี่มันเรือบรรทุกเครื่องบินนี่หว่า <coughs> โห สมัยนี้เนี่ยสงครามไหนเนี่ย เดี๋ยวบอกนะว่าเป็นเจโรอาร์ฟอร์ดอะ ก่อนอื่นวอกเตียก็ต้องเริ่มเกมไปเลย แต่ตอนนี้ จะปรับแต่งเพิ่มเติม ดูกันเอาเอง เดี๋ยวก็รู้ครับ แหม ลำนี้ผมรู้เป็นลิมิตหรือว่าเจโรอาร์ฟอร์ด ต้องดูตัวเลขก่อน ถึงจะรู้ แต่เป็นของอเมริกาแน่นอน ครับผม ผมกำลังข่าวเมื่อกี้ข่าววันนี้ผมกำลังดูหนังอยู่อะ ฟัดไอฟัดอมตะสักอย่าง นี่ เรียงเล่อะเล่ท่ออะ เล่ท่อหล่อเท่อะ ว่าไม่โหลดไม่เสร็จเลยตั้งใจว่าจะลงคลิปนี้แหละว่าเล่นยังไงผมจะสอนให้ดิเด็กๆเล่นน่ะ เด็กผู้ใหญ่ผมไม่รู้แหละ <laughs> ขอเล่น ก็เฮ้ยขอโทษผมเสียงมาดัง โอเคมันจะแหลกๆครับผมเพราะว่า มันวิเคราะห์ไม่ทัน <laughs> เพราะตั้งแต่โทรศัพท์ผมเล่นมา6เดือน 5-6 เดือน โอเค ผมใส่กราฟิกกลางๆ แล้วก็ซิ่ง เนี่ยผมมันจะแหลกอย่างเงี้ย โทรศัพท์มันจะค้างอย่างนี้แหละ เกมใหม่เสียด้วย โทรศัพท์ผมใช้มา6ปีเอ้ยไม่ใช่6ปี6เดือน เรียบร้อยเป็นหน้าลาก่อย แหม มีแพทเทิร์นชิปด้วย วันแข่ง ป่านนี้เราคงไม่ได้สังเกต นะครับถ้าเป็นอยู่บนถนนเนี่ย แนะนำว่า ขอบซ้ายเลย นี่คว่ำไปเลย มันจะอะไรอย่างนี้แหละ เนี่ยผมไม่อยากลงคลิปไอ้เกมนี้จริงๆ แหม อัปเดตใหม่ปุ๊บมีหัวร้อนอ่ะ นี่ จอดค้างก่อนพัง โอ้โห ตุ้มกลายเป็นโกโก้คันครับ เนี่ยผมมันเป็นแบบนี้อ่ะมันค้างอย่างเงี้ยไม่อยากลงคลิปนี้จริงๆเลยอ่ะ ไม่อยากลงเกมนี้เลยอ่ะ มันอาจจะเกมผมใช้เวลาแบบ6เดือนได้อันนี้ใช่แหละมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เฮ้ยโอ้ นึกว่าจะแบบนึกว่ามันนั่นนะมันยังไม่เอาออกเฉยเลย นี่ดิบดิบ ดิบแบบ เหล่ชอบไปเลย เนี่ยแบบนี้แหละผมไม่ชอบเลยอ่ะ แหมต้องไปล้างเครื่องใหม่แล้วแหละมานี้ ต้องไปล้างเครื่องแล้วแหละ งั้นโทรศัพท์ผมไปไม่ไหวแน่ๆเล่นเป็นเดือนวันๆจะเกม จริงๆนะครับผม นี่ไง เป็นทูไดก็ต้อง คู่กับเวลอนครับผม นี่ที่หนึ่ง <coughs> เนี่ยสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลย ถึงขั้นแบบไม่ชอบจริงๆเพราะว่า มันค้างนี่แหละเพราะว่ามัน ยังไงดีมันใช้เวลานานไงมันรู้สึกเบื่อๆไง โอ้ยมองไม่ทันอ่ะ เมื่อกี้เล่นซะเพลินเชียว ผมไม่รู้ว่าเป็นเจลอัพฟอร์ดหรือว่าเป็นนิมิต อาจจะเป็นอะไรอื่นก็ได้แล้วแต่ โอ้โหแรงขนาดนี้ นี่แหละมันจะวิเคราะห์เกมไม่ทันอ่ะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวมันยังไม่จบจริงนะ นี่แบบนี้ครับผม นี่หนึ่งห้องสอบ แล้วผู้ส่งสอบไปผู้ชนะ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  นะครับ
มาหาเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวไปทำดูทีละตัวละตัวนะ
เงียบก่อนผมลงคลิปอยู่
ฮะ
ผมเล่นวิดีโออยู่
มันคือเรื่องอะไรลูก
เกมของผมไง
จับดูทีละตัวนะ กลัวไม่ได้ยินเนาะ
เคนทูดาก็ต้อง บุกติ ประมาณนั้น ก็รอไปก่อน ช่วยงานก่อน เดี๋ยวกลับมา ก็กลับมาแล้ว ก็เอางี้นะ เวลามันต้องเนี่ยผม ก็รอบนี้จะเล่นเกี่ยวกับ ยี่ห้อเดียวกันครับผม ให้เกียรติกันแล้วกัน ให้เกียรติครับผม ให้เกียรติกับเทศกาล มันมีความเชื่อนะ แค่แบบให้มัน มีความเป็น อะไรวะ ไม่รู้อะ ช่างมัน โอเค วายแบบ 7% นะ ก็รอไปก่อน โอเค เมื่อกี้ขอไปด้วย ที่รัดเมื่อกี้ นะครับ ของเวลอน รอบนี้ผมจะไม่พูดรายละเอียดผม ว่าเมื่อย ผมเมื่อยปาก เกมแรกนี้อาจจะยังโหลดเกมไม่เสร็จก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าตอนโหลด มันก็ไม่มีทางหรอก เกมมันยังเป็น มันเป็นเกมใหม่ด้วยอ่ะ ใหม่แต่คราวนี้หัวร้อนน่าดู หัวร้อนด้วยหัวร้อนที่สุดคือ multiplayer มันจะหัวร้อนมากเลย งานนี้อีกแล้วอ่ะ ผมไม่มีเวลามาตั้งหลักเลย เนี่ย ไม่มีเวลาให้ตั้งหลักเลย เนี่ย ที่ล็อบบี้ไม่แหลกนะ ที่ทำไมในเกมจริงทำไมแหลกฮะทำไมในสนามแหลกฮะ บอกหน่อยถามหน่อยเกม นี่ไง โอ้โห แรก <coughs> ค้างอย่างนี้ แต่กราฟิกการก็ไม่อยู่อ่ะ ไม่แนะนำให้ไปเล่นไอ้24คนนะ หากคุณเล่นแล้วเกิดโทรศัพท์คุณยังไม่แรงพอ อาจจะแหลกก็ได้ <laughs> มันขึ้นกับระยะเวลาการใช้งานก็ได้ ที่อาจจะไม่ได้แหลกกว่าที่คิดก็ได้ อาจจะแหลกแค่เครื่องของผมแค่เครื่องเดียว อาจจะคนอื่นจะไม่แหลกก็ได้ เครื่องผมนี่ค้างอย่างเดียวเลย อาจจะผมเล่นบ่อยไง ผมก็จะเล่นบ่อยมาก จนอาจจะเป็นทำให้โทรศัพท์ค้างอย่างนี้ก็ได้ เพราะต้นๆมันก็ไม่ค้างมากหรอก โอ้โห ถ้ามันจะแหลกขนาดนี้คงไม่ต้องเล่นดีกว่ามั้ง เวลอนเอ๋ย โอ้โห โห โอ้ย จบคลิปเลย จบเลย แหม มันค้างอย่างนี้แหละ มันจะค้างแบบนี้ครับ แบบมันด้วยมันเป็นเกมใหม่ มันดูว่าพร้อมใช้งาน3วัน เออ ใช่ อาจจะเป็น เกมที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ได้ เออ ลองโหลดมาเล่นดูก่อน ลองโหลดเล่นมาดูก่อน เผื่อแบบมันไม่แหลกเหมือนผมอ่ะ เออ มันอาจจะแบบ ยังไงอ่ะ มันอาจจะ ยังไม่สมบูรณ์อ่ะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็ได้ เลยแหลกแบบนี้นี่ เออ มันเป็นไปได้หลายอย่างครับ <coughs> โอเค ก็ชนะไปแล้ว โอ้โห เวลอน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ แหม โหดจัด โห สุดยอด เดี๋ยวผมจะสอนเล่นนะผม War Planet นี่ เดี๋ยวสอน ตอนนี้คือโหลดให้เสร็จก่อน อาจจะเป็นเบต้า เออ คิดว่างั้นแหละ อาจจะเป็นเบต้าก็ได้ เออ ลืมบอกเทศกาลพอดีเลย โอเค ผมลืมบอกเทศกาลพอดี อันนี้ของเวลอนใช่ไหม คลาสดี แล้วก็ นี่ครับ ก็ อันแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเกลือ ขั้นที่8เป็นริกิร่าผมถ้าเติมได้ ริกิร่า ขั้นที่15เป็นลาวาจูนอร์ ขั้นที่19คือชีโร่ซูเปอร์สปอร์ต ขั้นที่22คือเจสโก้และขั้นที่25ขั้นสุดยอด โบลิดครับผม Bugatti 2.17 นะ เท่อะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมก็โทรศัพท์ผม ก็ตอนที่เล่นจริงๆอ่ะอาจจะแหลกก็ได้ครับผมมันแหลกก็ขออภัยด้วยครับผม มันเป็นเพียงในโทรศัพท์ผม บางทีคุณเล่นอ่ะโทรศัพท์คุณอาจจะไม่ได้แหลกเหมือนของผมก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับผมเพื่อติดตามคลิปต่อไปสำหรับเราขอลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ